ไม่ว่าจะเป็นเหวงไม่ว่าจะเป็นธิดาไม่ว่าจะเป็นแกนนำคนไหนๆก็แล้วแต่ ที่กระโดดหนีกันไปนู่นนี่นั่นไปทางนู้นไปทางนี้ไปเพราะอะไรไปเพราะคิดว่าทักษิณไม่มีทางจะได้กลับบ้าน เห็นเงื้อง่าราคาแพงจะกลับกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้กลับ เพราะฉะนั้นกูสละเรือดีกว่า บางคนถึงขนาดคิดว่าทักษิณยังไงก็ไม่ได้กลับหรอก ดีไม่ดีจะตายอยู่ต่างประเทศด้วยซ้ำไป แล้วพรรคเพื่อไทยที่ไม่มีหัวเรืออย่างทักษิณจะไปรอดเหรอ ก็ปรากฏว่าในการเลือกตั้งปี66เนี่ยนะคะเขาถึงได้บอกว่าคนดีผีมันคุ้มส่วนพวกมึงอะเป็นคนอะไรล่ะไม่มีใครคุ้มหัวมึง นะคะ การที่มีการมาพูดบอกว่าโอ้โหรายการแต่ละรายการมีคนไปล็อบบี้มีคนไปสั่งว่าอย่าเอาผมไปออกรายการไม่ให้ผมออกช่องนี้ผมก็ไปช่องนู้นคือมึงไม่มีราคาขนาดนั้นหรอกค่ะมึงอย่ามาพูดเอาดีเลย มึงไม่ได้มีราคาถึงขนาดที่เขาจะต้องไปแบบโอ้โหสกัดกั้นไม่ให้มึงพูดแล้วมึงไปพูดเถอะ นะคะ ยิ่งพูดยิ่งตลกยิ่งพูดยิ่งรู้สึกว่าคือ มันไม่ได้พูดอะไรแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าขว้างงูเนี่ยไม่เคยพ้นคอเลยค่ะ นะคะเพื่อนๆเราที่อยู่ตรงเนี้ยนะคะที่กำลังฟังผู้หญิงคันปากอยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยฉันเชื่อว่าทุกคนก็รู้มาว่ามันพอๆกันแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงได้แบบรู้สึกโกรธเพราะเรารู้ว่าคุณเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ถามว่า กูติดคุกกูนู่นกูนี่ณัฐวุฒิติดไหม ทุกคนที่เป็นแกนนำติดไหมคะวันนี้ยังมีอีกนะคะ ที่โดนคดีบุกบ้าน ป๋าเปรมอ่ะ ติดคุกอยู่ที่พัทยาในกี่คน เคยเอาข้าวผัดเอาอะไรไปเยี่ยมเขาไหม นะคะ มานั่งจัดรายการนะฮะมีสถานีกินกาแฟอยู่กับไอ้ฝ่ายที่จริงๆแล้วก็เคยด่ากันเคยแบบอะไรกันอย่างเงี้ย นึกถึงเพื่อนที่เขาติดคุก นึกถึงเพื่อนที่เขาอยู่ในเรือนจำไหมฮะ ดิฉันบอกว่าเที่ยวด่าคนนู้นคนนี้ว่าอยู่ชั้น14ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวแล้ววันนี้มึงเองอะทำไมออกมาได้ อย่าลืมนะคะว่าไม่ได้พ้นโทษ มันคือพักโทษเหมือนกัน ถ้าผิดเงื่อนไขนะฮะในการให้ประกันตัวหรือรับพักโทษเนี่ยนะเขาก็เรียกกลับไปเมื่อไหร่ก็ได้ ในขณะที่ทักษิณเนี่ยมาถามหาเขาทำไมทักษิณเขาได้ใบบริสุทธิ์แล้วเขาจะไปไหนก็ได้ อย่างนี้หรือเปล่าถึงได้แค้นเคืองนักแล้วมันคนละแบบกันน่ะมันคนละเรื่องกันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหวงไม่ว่าจะเป็นธิดาไม่ว่าจะเป็นแกนนำคนไหนๆก็แล้วแต่ ที่กระโดดหนีกันไปนู่นนี่นั่นไปทางนู้นไปทางนี้ไปเพราะอะไรไปเพราะคิดว่าทักษิณไม่มีทางจะได้กลับบ้าน เห็นเงื้อง่าราคาแพงจะกลับกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้กลับ เพราะฉะนั้นกูสละเรือดีกว่า บางคนถึงขนาดคิดว่าทักษิณยังไงก็ไม่ได้กลับหรอก ดีไม่ดีจะตายอยู่ต่างประเทศด้วยซ้ำไป แล้วพรรคเพื่อไทยที่ไม่มีหัวเรืออย่างทักษิณจะไปรอดเหรอ ก็ปรากฏว่าในการเลือกตั้งปี66เนี่ยนะคะเขาถึงได้บอกว่าคนดีผีมันคุ้มส่วนพวกมึงอะเป็นคนอะไรล่ะไม่มีใครคุ้มผัวมึง นะคะ การที่มีการมาพูดบอกว่าโอ้โหรายการแต่ละรายการมีคนไปล็อบบี้มีคนไปสั่งว่าอย่าเอาผมไปออกรายการไม่ให้ผมออกช่องนี้ผมก็ไปช่องนู้นคือมึงไม่มีราคาขนาดนั้นหรอกค่ะมึงอย่ามาพูดเอาดีเลย มึงไม่ได้มีราคาถึงขนาดที่เขาจะต้องไปแบบโอ้โหสกัดกั้นไม่ให้มึงพูดแล้วมึงไปพูดเถอะ ถ้าเขากลัวมึงเขาก็ทำตั้งแต่แรกแล้วสิเขาจะปล่อยให้มึงพูดมาเป็นปีเหรอ ตลก นะคะ คนบางคนเนี่ยนะโดยเฉพาะคนไทยแม่งก็อายค่ะที่นายกไปอ่าน iPad อายที่นายกเนี่ยนะพูดผิดเรียกชื่อ ผู้นำจีนผิดเนี่ยนะคะโคตรอายค่ะแทบจะเอาหน้ามุดตูดหมามึงไปมุดเถอะค่ะ แต่มึงไม่อายที่มึงเคยมีนายกนะคะที่ได้เป็นนายกจากการรัฐประหารมึงไม่อายพวกส้มหล่นนะที่ได้เป็นนายกได้เป็นรัฐบาลจากการไปยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแม่งไม่เคยอาย นะคะมั่นหน้านะคะมีความสุขเฉิดฉาย นะมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกแต่เวลานายกอ่าน iPad นายกพูดผิดนิดนึง นะซึ่งดิฉันบอกว่ามึงก็เคยพูดผิดเหมือนกัน พ่อมึงก็เคยพูดผิดกับมิถุนาคมเคยมีเหรอคะ แล้วนายกอ่าน iPad มันแปลกตรงไหน นายกรัฐมนตรีอ่านกระดานชนวนสิคะมึงค่อยอายควาย นะคะ เขาอ่าน iPad มึงไม่ต้องมาอายแล้วค่ะ มึงควรอายตอนที่มีนายกมายึดอำนาจมึงค่ะ นะคะ อย่าไปคิดนะคะว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเหมือนมึง วันนี้ที่ฉันบอกว่ากระแส ที่มันมีการต่อต้านนายกแพทองธารยังมีค่ะ แต่ในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่าคนทั่วๆไปที่ไม่ได้อะไรกับ การเมืองมากนะเขาก็เริ่มรู้สึกว่า พวกมึงเนี่ยกำลังปอกเปลือกมึงกำลังแก้ผ้าตัวเองค่ะ ยิ่งทำอย่างนี้คนยิ่งฉุกใจคิดว่าอ๋ออย่างนั้นปี49ที่มันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เป็นเพราะแบบนี้มึงกำลังฉายหนังซ้ำเพื่อให้คนเกิดคิดฉุกใจคิดขึ้นมาได้ว่าในทุกๆการรัฐประหารมึงเป็นอย่างนี้มึงซ้อร่องแล้วมึงก็ช่วยกันออกมาวันนี้มีกระบวนการในการจะล้มล้างรัฐบาลมีกระบวนการจากการจะสอยนายกรัฐมนตรี และยิ่งทำเนี่ยนะยิ่งพยายามเท่าไหร่ยิ่งกระเฮี้ยนกระหือรือเท่าไหร่ มึงกำลังแก้ผ้าตัวเองค่ะ มึงกำลังทำให้คนที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เรื่องการเมืองเท่าไหร่เกิดถูกใจคิดเกิดเอ๊ะเกิดหือฮะนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็หาข้อมูล นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าไม่มีใครไปห้ามละค่ะ เขาเนี่ยอยากให้มึงออกทุกรายการเลยค่ะมึงออกทุกวันด้วยยิ่งดีคนที่ฟังมึงก็ไปฟังคนไม่ฟังมึงเขาก็ไม่ฟังค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นจะเรียกร้องกี่ข้อจะเอาข้อหาอะไรมายัดก็เอาเถอะค่ะเอาที่สบายใจแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีนะคะใส่หมวกไม่ใส่หมวกมึงก็แซะ ถามจริงเถอะค่ะว่าถ้ามึงไม่มีความสนใจ มึงไม่มีใจให้เขา มึงจะดูเขาขนาดนั้นเลยคะขนาดกูเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เป็น voter พรรคเพื่อไทยกูยังไม่ดูขนาดมึงเลยค่ะ <laughs> พวกมึงอ่ะสนใจเขา อิจฉาเขา ยอมรับไม่ได้ นะคะว่าคนที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของทักษิณชินวัตรที่มึงเคยขับไล่ที่มึงเคยด่าทอที่มึงยัดเยียดความชั่วความเลวให้เขาเนี่ยวันนี้ลูกสาวเขาจะได้มาเป็นนายก และแถมได้เป็นมาโดยที่ไม่ต้องเอาปืนไปจี้หัวใครอ่ะ จริงๆคุณวิพัฒน์ชัยพูดดีมากค่ะ แต่ก่อนนี้ดิฉันก็ไม่ค่อยสนใจแกเท่าไหร่นะคะแต่พอเห็นแกพูดแล้วฉันมีความรู้สึกว่านี่แหละคือความคิดของคนเสื้อแดงส่วนใหญ่ นะคะ พวกเราเองก็เจ็บปวด กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต แต่เราคิดเสมอว่าพรรคเพื่อไทยคือมิตรแท้ มิตรแท้ย่อมไม่ซ้ำเติมมิตรยามผิดพลาดอันนี้เรื่องจริงค่ะ ซึ่งดิฉันเคยพูดเสมอว่าดิฉันจำได้ ในตอนที่มีการชุมนุมของเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนสสในนักการเมืองเนี่ยนะคะที่ขึ้นเวทีของนปช.หรือคนเสื้อแดงนั้นเนี่ยมีสสอยู่แค่พรรคเดียวค่ะ นะก็คือสสของพรรคเพื่อไทยนี่แหละ นะคะไม่เคยมีสสของพรรคอื่น ส่วนสสพรรคอื่นก็ขึ้นเหมือนกันค่ะแต่ไปขึ้นเวทีพันธมิตร ไปสนับสนุนกปปส.นะไปช่วยกันคล้องสายธงชาติห้อยนกหวีดเป่าปิดปี้ปิดแล้วก็บอกว่าจะพาประชาชนเข้าสภา ประชาชนจะพาเข้าสภาเดินไปยังไม่ถึง ตรงไหนเลยยังไม่ทันไปถึงไหนเลยนะคะก็เป็นลมหอบแดกสุดท้ายไม่รู้ใครพาใครเข้าสภา นะคะ คือหลายคนเนี่ยนะบอกว่า คุณพิพัฒน์ชัยบอกว่าอย่างนี้ค่ะ หลายคนบอกว่า ทำไมไม่ตอบโต้คนบางคน นะขอเรียนว่าคนคนนั้นเขาได้ตัดสินใจเดินออกไปจากพวกเราแล้ว เขาไปในแนวทางของเขามาช้านานแล้วเห็นไหมคะ นี่คือเขาเป็นคนที่รู้จริงคือเขาเป็นคนที่คนวงในอ่ะ มันไปช้านานแล้วอ่ะ การที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเราจึงเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของคนที่อยู่คนละฝั่งซึ่งภาพสะท้อนทางสังคมมองเห็นว่าอะไรผิดอะไรถูก อะไรมโนหรืออะไรที่วิพากษ์ด้วยความจริงชังส่วนตัวแต่ในกรณีของตาแก่ยายเฒ่าเนี่ย นะคะนี่คือหมายถึงนะคะคนที่เป็นหมอคนหนึ่งกับคนที่เป็นอาจารย์ผัวเมียกัน นะคะเวลาพูดถึงณัฐวุฒิหรือพูดถึงพวกเราเนี่ยนะคะเขาทำเสมือนหนึ่งว่าตัวเขาเองเนี่ยสูงส่งเลิศเลย ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็คือคลุกคลีอยู่กันมาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้บอกไงเขาบอกว่าถ้าจะออกมาพูดด้อยค่าพรรคเพื่อไทยนั้นนะคะ มันไม่มีใครฟังแล้วค่ะไม่มีใครสนใจคำพูดของพวกมึงแล้ว ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีของตากใบ ย้ำนะคะว่าไอ้พวกที่อายว่ามีนายกแพทองธารพูดผิดบ้างอะไรบ้างนะคะกูไม่อายค่ะ กูอายมากกว่าถ้าเกิดว่านายกเนี่ยนะจะมาจากการยึดอำนาจและเป็นนายกที่กูไม่ได้เลือกหรือรัฐบาลที่กูไม่เคยเลือกอันนั้นแหละกูอายค่ะ ลูก <laughs> นะคะลูกสาวนะขึ้นมาป่วน กรณีตากใบเนี่ยนะวันนี้ก็พยายามตีฟูกันขึ้นมาดิฉันถามอย่างนี้ค่ะว่า เรื่องของ ตากใบกรือเซะเนี่ย ต้องไม่ลืมนะคะว่าหลังจากนั้นทักษิณเนี่ยนะปี 49 ถูกรัฐประหารลี้ภัยไปจากประเทศไทยถึง 17 ปี ในช่วง 17 ปีนี้ฉันถามว่ามันมีรัฐบาลผ่านมากี่รัฐบาล นั่นยังไม่สำคัญเท่ากับว่ามีรัฐบาลอยู่รัฐบาลหนึ่งนะคะที่อยู่ถึง2 สมัย ทำไมเรื่องเหล่านี้นะคะทำไมคุณถึงไม่ถามตรงๆล่ะ ในตอนนั้นเนี่ยนะที่ภาคใต้เกิดอะไรขึ้น คนที่เสียชีวิตเองเนี่ยนะดิฉันก็บอกว่าในตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์หลายหลายเหตุการณ์ และคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้คือต้องการอะไรคะ หวังผลทางการเมืองจนกระทั่งไม่ดูไม่รู้เลยเหรอคะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย คุณเอามาพูดณตอนนี้ซึ่งจริงๆแล้วสถานการณ์ทางภาคใต้ช่วงหลังๆเนี่ยดีขึ้นเยอะนะคะ แล้วจะไปปลุกมันขึ้นมาให้มันระอุอีกทำไมมึงรักชาติภาษาอะไรคะ เขาก็มีการเยียวยาได้มีการดำเนินคดีนู่นนี่นั่น ทีนี้มันมีอยู่คนหนึ่งค่ะ นะคะก็คืออังคณานีลภัยจิต นะคะตอนนี้เขาเป็นสว เขาพูดถึงกรณีของพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี ซึ่งเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรสสแบบบัญชีรายชื่อของเพื่อไทย ในฐานะจำเลยคดีตากใบของศาลจังหวัดนราธิวาสที่ยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยและพ้นจากการเป็นสภาพสสโดยบอกว่าการลาออกเป็นเรื่องส่วนตัว นะแต่เพื่อไทย หรือรัฐบาลจะปัดความรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้ ซึ่งดิฉันถามอย่างนี้ค่ะว่า เอาอย่างมึงจะเอายังไง